สวัสดีค่ะ ช่องยายวันชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็มี เสน่ห์เนาะครบแล้วเนาะตามที่ยายวันต้องการนะ มีสี่อย่างเนาะอันนี้คือเสน่ห์จันดำนะคะ นี่มีดอกด้วยนะคะเนาะนี่เห็นไหมเสน่ห์จันดำ ใบจะสีดำก้านจะสีดำนะคะ เป็นที่หายากมากนะคะ ดียายวันไปได้บ้านมาดาม <laughs> เสน่ห์จันดำนะแต่ไม่ด่างนะคะ นี่ไม่ด่างนะ ลักษณะของเขาก็จะมีก้านสีดำใบสีดำแล้วก็ยาวเนาะ ยาวรีรูปเหมือนไม้โพนะอันนี้ก็จะมีดอกนะ มีดอกแล้วเห็นไหมเสน่ห์จันดำนะคะนี่นะ จันดำเนาะแล้วก็หามานะหาครบละนะยายวันก็ครบหมดแล้วนะสี่สไตล์นะมีจันดำจันขาวจันเขียวแล้วก็จันแดงเนาะ ต่อไปยายวันก็จะหา โกเมนเนาะหาโกเมนต่อนะ ยังไม่เจอเนาะเลยต้องไปหาก่อนนะว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะยังไงก็ เข้ามาชมคลิปเยวันเนาะ ว่านเสน่ห์จันนะคะเสน่ห์จันดำนะคะเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันเขียวแล้วก็เสน่ห์จันขาวเนาะสี่เสน่ห์มหาโชคมหาราบเนาะร่ำรวยเนาะใครมีไว้ที่บ้านก็ จะร่ำรวยนะคะ ก็ไม่ร่ำไม่รวยก็พอมีพอกิน <laughs> นะคะยังไงก็เข้ามาดูกันนะคะว่าเยวันก็หามาเจอแล้วนะคะเนาะเห็นเป็นยังไงก็เข้ามาดูกันนะคะ ค่ะนี่คือ เสน่ห์จันดำนะคะเนาะ เนี่ยเสน่ห์จันดำนะคะดูก้านก็จะดำ ใบก็จะดำ เสน่ห์จันดำก้านก็จะดำนะคะใบก็จะดำ นี้คือเผอิญ <laughs> ใบมันเหี่ยวเนาะเอามาจาก บ้านมาดามมาไกลนะเนี่ยขอนแก่นนั่นเนี่ย เพราะตัวเองไม่มีก็เลยอยากได้นะก้านก็จะออกดำนะข้างหลังก็ จะออกดำๆเนาะ อันนี้คือเสน่ห์จันดำนะคะเดี๋ยวก็ต้องมาเพาะเอาเนาะ เสน่ห์จันดำนะคะ เนาะ เสน่ห์จันดำเนาะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสน่ห์จันดำนะคะ เนาะมันยวันก็มีจันเขียวจันขาวมาแล้วคราวนี้เราก็มาดูจันดำเนาะ ครบไหมนะ อันนี้จันดำนะคะ อันนี้จันขาว อันนี้คือจันขาวนะนี่เห็นไหมจันขาวจะมีดูกเป็นขาวๆเนาะ ใบเป็นเหมือนใบโพนะ ยายวันก็มีสองอันอันนี้คือจันขาวนะคะ ใบก็จะเหมือนใบโพธิ์แล้วก็มีดูกนะก็มีดูกสีเนี่ยสีขาวเนาะ แล้วก็ก้านเขาจะเป็นสีขาวนะคะเนาะเมื่อกี้จันดำนะอันนี้เป็นจันขาวนะ นี่เป็นจันขาวนะคะเนาะ จันขาวอันนี้คือ จันเขียวนะ เห็นไหมมันไม่เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหม จันเขียวดูกจะไม่ขาวนะถ้าจันขาวดูถ้าจันขาวนี่ดูกจะขาวเห็นไหมเนี่ย ดูกก็จะออกเป็นสีขาวเห็นไหม แต่จันเขียวไม่มีนะเนี่ย จันเขียวไม่มีดูกเนาะ ก้านก็จะเป็นสีเขียวเนาะนี่ เพิ่งเอามาบำบัดเนาะ เพิ่งเอามานะ จันเขียวอันนี้จันขาวนะคะ นี่จันขาวเมื่อกี้นี่จันดำเนาะอันจันเขียว นี่จันเขียวนี่จันเขียวเนาะ นี่จันเขียวนะคะใบจะเป็น สีเขียวก้านก็จะเป็นสีเขียวจันขาวก็ใบเขียวเหมือนกันแต่ก็มีดูกสีขาว ก้านเป็นสีขาวเนาะ จันดำก็จะมีก้านเป็นสีดำเนาะใบเป็นสีดำเนาะเรามาดู อันนี้คือจันแดง จันแดงนะ อันนี้คือจันแดงนะ ก้านจะเป็นสีแดงนะคะนี่จันแดงนะ ก้านก็จะเป็นสีแดงนะคะ เนาะ จันแดงก้านก็จะเป็นสีแดงเนาะ จันดำก็ก้านจะเป็นสีดำอันนี้สีแดงอันนี้คือจันแดงนะคะเนาะ จันแดงเนาะ